Three, two, one.
ในพื้นที่ชายฝั่ง ข่าวประมงค้นพบหอยเป๋าฮื้อขนาดมหึมา ต้องใช้คน10คนถึงจะโอบได้ไม่มิด เชื่อว่าอาจเป็นผลจากน้ำเสียปนเปื้อนกัมมันตรังสี ต้นไม้โบราณแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A แผ่กิ่งก้านเติบโตอย่างผิดธรรมชาติ รากฝังลึกและแผ่กว้างครอบคลุมระยะทาง10ลี้ กลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวอย่างมาก พื้นดินเริ่มปรากฏรอยแตกร้าวเป็นแนวยาว เชื่อว่าอาจมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเส้นพลังงานใต้พื้นพิภพ รางรถไฟในหลายพื้นที่เกิดการแตกร้าวและฉีกขาด หรือว่านี่จะเป็นเรื่องจริงตามคำทำนาย เฮ้อ ก็พวกหัวคลิกเบตทั้งนั้นแหละ ไม่ต่างอะไรจากตอนที่ประเทศเพื่อนบ้านมีเหตุการณ์ซอมบี้กัดคนเมื่อหลายปีก่อนเลย ใช่เลยใช่เลย ดาวโรงเรียนเลิกกับแฟนมันน่าสนุกจริงๆเลย ตรงไหนกันล่ะ ว้าว จริงด้วย นั่นมันดาวโรงเรียนของเรานี่หว่า ชื่อชูชิงหลี่ใช่ไหมน่ะ หา เทพธิดาหลี่จะเลิกกับแฟนจริงดิ เอาจริงดิ ถ้าถามฉันนะ นี่มันเหมือนเทพธิดากำลังช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสชัดๆ เธอได้จดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยชิงเฉิงตั้งนานแล้ว ส่วนแฟนเธอยังสอบเข้ามออะไรไม่ได้เลย นี่มันหมาวัดกับดอกฟ้าชัดๆ บ้าไปแล้ว เหมือนเขาจะชื่อฟางฟางฟางอะไรสักอย่างนี่แหละหรอ ฟาง ฟางอี้ หืม ฉันคิดดูอย่างรอบคอบแล้ว ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรายังไม่ค่อยสมกันเท่าไหร่ ความรักในช่วงชีวิตนักเรียน สุดท้ายก็จะมาถึงเวลาที่เราทั้งสองต้องตื่นจากความฝัน บางทีเมื่อถึงเวลานั้น เราอาจจะเพิ่งเข้าใจว่าพวกเราไม่เหมาะสมกันขนาดนั้น การจับมือกันไปตลอดชีวิตต้องใช้ทั้งความกล้าและความเหมาะสมด้านฐานะ ดังนั้นฉันว่าเราเลิกกันเถอะนะ ฮึ ไม่ต้องมาพยายามหาทางรั้งฉันเลย ยังไงก็เปล่าประโยชน์ หืม ฮ่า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  ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลย หรือว่าจะช็อกจนเสียสติไปแล้ว แน่นอนอยู่แล้วก็เธอเป็นดาวโรงเรียน อ้าว ยังไม่รีบคุกเข่าขอคืนดีอีกละ <laughs> เฮ้อ แต่ดูสภาพเขาสิ ไม่คู่ควรกับสาวสวยรวยเลย เหมือนคางคกอยากกินเนื้อหงส์อะไรแบบนี้ไง ให้เป็นฉันยังดีกว่า ฉันดีกว่ามันหลายเท่า โอ้ ก็ได้ หืม ฮะ เขาพูดจริงดิ เอาจริงดิเฮ้ย ถ้าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ เขาแกล้งทำหรือว่าเขาจริงจังกันแน่ ยังมีอะไรอีก ฉันไม่สนว่านายจะคิดอะไรในใจ หรือใช้ชีวิตยังไง แต่ฉันจะไม่กลับไปคืนดีเด็ดขาด เข้าใจไหม หืม เลิกมโนได้แล้ว นี่เธอเสียสติไปแล้วหรือไง ฉันไม่ว่างมาเล่นกับเธอหรอกนะ ฮะ ไม่จริงนะ เขาตัดจบแบบนี้เลยเหรอ โอ้แม่เจ้าจอร์จ ชูชิงหลี่กับพวกคนอื่นๆ ไม่มีใครรู้เลยว่ากำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ฟิง ไม่ว่าจะเป็นเงินตรา วุฒิการศึกษา หรือบรรทัดฐานของสังคมในปัจจุบัน ล้วนกลายเป็นสิ่งไร้ค่า พวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้ฉันคือคนที่กลับมาเกิดใหม่จากหายนะในอนาคต สำหรับฉันตอนนี้ชูชิงหลี่ก็แค่คนรู้จักเก่าที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ตอนนี้ฉันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านี้ต้องคิด ตึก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  ดาวโรงเรียนงั้นเลย คำวิจารณ์ก็แล้วไง ยังไงทุกอย่างก็ต้องเริ่มใหม่อยู่ดี หยุดเพ้อฝันได้แล้ว มันวิกฤตที่แท้จริงสำหรับมนุษย์ทุกคนบนดาวโลกสีฟ้าใบนี้ เรื่องนี้ต้องเริ่มเล่าย้อนไปตั้งแต่เมื่อคืน เพ่งตึงตึง หืม ฝ่าฝ่าฝ่าเปียงเปียงตึกเปียงแตงแมง ตึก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 ว้า ตรวจสอบสัญญาณหลักของการฟื้นคืนของพลังวิญญาณอีก 361 วัน 11 ชั่วโมง 59 นาที ทุกอย่างจะเริ่มต้น เมื่อพลังวิญญาณฟื้นคืน โลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่อาจคาดเดาได้ หืม ว้ากฎเกณฑ์ของสังคมจะถูกระเบียบใหม่ ยุคของผู้ฝึกฝนกำลังจะมาถึง พลังคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เดี๋ยว คุณเป็นใคร หืม ฟิง ระบบนี้มาจากจักรวาล ใช้วิชาเบื้องสูงแห่งจักรวาลสามารถแสดงและจัดลำดับวิญญาณที่ผู้ใช้รู้จักโดยอัตโนมัติ ขณะนี้เปิดใช้งานฟังก์ชันแล้ว ศูนย์ ฟิง ตึกตึก ว้า ฮะ อะไรเนี่ย อะไรกัน นี่มัน ฮ่า นี่คือจุดจบในอดีตของเจ้า ในฐานะชาวโลก และมันก็เป็นจุดจบของชาวโลกหลายพันล้านคนเช่นกัน <laughs> นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวฉันในอดีตอย่างนั้นเหรอ ฉันจำได้แล้ว ชาติที่แล้วฉันเป็นเพียงชาวอี้ทงที่ถูกกดขี่โดยองค์กรลับ ฉันดิ้นรนเอาชีวิตรอดอย่างยากลำบาก เพื่อจะให้ผ่านพ้นหายนะครั้งนี้ไปได้ แต่สุดท้ายบ้านเมืองก็ล่มสลาย ผู้คนตายทั้งหมด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย เปียง ฟัวฟัว และฉันไม่อาจหนีการตามล่าของสัตว์กลายพันธุ์ได้ <coughs> ฉันตายด้วยความสิ้นหวัง ความไม่ยอมแพ้และความแค้นของฉันพุ่งถึงขีดสุด กึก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  บางทีอาจจะเป็นเพราะเหตุนั้น ฉันถึงถูกระบบนี้เลือกและย้อนเวลามายังช่วง 1 ปีก่อน ที่พลังวิญญาณจะฟื้นคืนอย่างเป็นทางการ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัวว่าพลังวิญญาณกำลังจะฟื้นฟู ฟิง ฉันจะเอาช่วงเวลานี้ เอาความผิดปกติที่เกิดจากพลังวิญญาณทั้งหมดให้กลายเป็นประโยชน์ต่อฉัน ฟู ระบบกำลังทำการประเมิน โค้ดได้ผูกมัดกับระบบนี้แล้ว กำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ฟิง ทุกสิ่งในโลกสามารถเป็นวัตถุดิบในการเขียนข้อมูลให้ระบบนี้ได้ รวบรวมทุกสิ่งและกลายเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่ง เพ็ง สถานการณ์ที่มนุษยชาติกำลังเผชิญในขณะนี้รุนแรงอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ เราไม่อาจหาคำตอบจากอดีตได้ มีเพียงต้องพึ่งพาความสามารถของตนเอง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม หืม บ้านะ ทางการไม่น่าปลอบขวัญหรือปฏิเสธเหตุผลผิดปกติต่างๆ แต่กลับเตือนประชาชนให้เตรียมการรับมือเนี่ยนะ หืม พฤติกรรมเช่นนี้ คือคำเตือนจากทางการของประเทศเซี่ยที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ รายงานข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องแปลกๆ ประหลาดแบบนี้ในอดีตไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ถูกเผยแพร่หรือแชร์ออกมามากมายเช่นนี้ วิธีการเงียบแต่ค่อยๆส่งผลนี้ เป็นแนวทางที่ใช้มาตลอดช่วยให้ผู้คนซึมซับโดยไม่รู้ตัวและยังคงมีสติเชื่อมั่นในประเทศ วิธีนี้แม้จะยุ่งยากและลำบาก แต่ให้ผลดีกว่าการแจกของฟรีหรือใช้ปืนกลกราดยิงแบบประเทศข้างๆอย่างมาก ระบบเคยแจ้งว่าทุกอย่างในโลกสามารถใช้ประโยชน์ได้ งั้นหมายความว่าฉันควรไปในที่มีปรากฏการณ์ผิดปกติใช่ไหมนะ หืม นักศึกษาคณะลัทธิเต๋าแห่งมหาวิทยาลัยชิงเฉิง โปรดระมัดระวังและเตรียมการกันแดดมาให้พร้อม ข่าวยอดนิยม ความเข้มข้นของรังสียูวีที่มหาวิทยาลัยชิงเฉิงสูงที่สุดในรอบ100 ปี ตอนนี้มหาวิทยาลัยชื่อดังก็ยังสร้างกระแสด้วยเหรอ บ้าไปแล้ว ถ้าร้อนขนาดนั้นคนตายไปนานแล้ว นี่มันข่าวปลอมชัดๆ แถมยังเทรนด์อีกด้วย เฮ้อ ไม่น่าเชื่อเลย ตึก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  เดี๋ยวนะ อากาศจะต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ มอชิงเฉิงก็อยู่แค่ 15 นาทีจากที่นี่เอง ดัชนีรังสียูวี0มันผิดปกติ การจะลงทะเบียนของนักศึกษาใหม่จะดำเนินตามปกติ ขอให้นักเรียนและคุณครูหลีกเลี่ยงบริเวณประตูเหนือที่มีรังสียูวีแรงกว่าปกติ ส่วนทางเข้าที่เหลือใช้ได้ตามปกติ 74 องศาเซลเซียส เด็กนักเรียนเก่งห้องม.6/2 วันฟ้าครึ้มจะมีรังสียูวีได้ยังไงกัน โจต้าชยา ดูยังไงก็เหมือนรูปตัดต่อชัดๆ ปลอม เชื่อดิ ดีมาก เมื่อความผิดปกติเกิดขึ้นในโลกนี้ ช่วงแรกคนส่วนใหญ่จะไม่สนใจ คิดว่าเป็นแค่เรื่องกระแส เรื่องนี้มันมีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ โอกาสแรกของฉันมาแล้ว <laughs> ตึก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  ที่นี่ประตูทิศเหนือของมหาวิทยาลัยชิงเฉิงงั้นเหรอ เฮ้ย ร้อนเป็นบ้าเลย ไม่ผิดแน่ ที่นี่ต้องมีอะไรผิดปกติ ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวก็โดนแดดเผาตายหรอก พระเจ้าจอร์จ แดดบ้าอะไรมันร้อนขนาดนี้ หืม นี่มัน ฟิง ทูม เอื้อ นี่มันอะไรกัน ระบบตรวจพบคลื่นพลังหยางที่กำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง ฟิว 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 เฮือ ไม่ไหวละ ทูม เว้ย ฉันกำลังเห็นภาพหลอนใช่ไหม ซุปเปอร์ไซย่างั้นเหรอ โอ้แม่เจ้าจอร์จ มันมาได้ยังไง อะไรกันนะ นี่มันทูตลงมาจากสวรรค์ชัดๆ บ้าไปแล้ว เฮือ แกเขียนเสร็จหรือยัง ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะตายเลย บ้าไปแล้ว การเขียนข้อมูลสำเร็จลุล่วง คุณได้รับวิชาธาตุหยาง ลมหายใจแห่งหยางทอง ฟึง